สวัสดีครับผมวันนี้กับพาแม่ตีผึ้งนะครับ หลังนี้เจ้าของสวนตัวหาออกครับพอดีว่าพรุ่งนี้เขาจะตัดหญ้าครับ อื้อหือ หลังนี้ยังอ่อนอยู่นะครับผม ถือว่ายังเหมือนเกนะครับ นี่ครับผม อ่อนครับ ป้อของแท้อ่อน
แล้วก็บอก
งาม ให้มาดูเพื่อกันได้
แล้วไปหาบอก
ถ้ามาพ่อก็ได้
ฮะ
เอาฟอยมาแวะเออเพื่อนไปได้ฟอยมา มันเป็นยังนั่งนี่เดียวเป็นอย่างไร หัวน้ำมีน้อยหนึ่ง โอ้โห นี่ครับผมหัวน้ำหวาน ชอมครับ ประมาณสามขีด น่าจะได้ครับผมเฮ้ย หัวน้ำแบบมันย้อยไปสามขีดนี่แหละ โอ้ไม่ตก ส่วนตัวอ้อยที่ผมขอนะครับ เพราะว่าต้องตัดหมดแล้วครับผม พอดีว่าพรุ่งนี้เจ้าของสวนเพิ่นจะมาตัดหญ้าครับผมขอจะเอาออกให้หมดแล้วครับ โอ้โห นี่ครับผมงามครับตัวอ่อน เอาไว้เป็นเทียนครับ เออ ครับผมตอนนี้ผมก็ตีเสร็จแล้วนะครับ ใครชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตัวนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ